ตำนานสะพานข้ามภพในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือมีสะพานไม้เก่าข้ามลำห้วยที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานผีผ่านเชื่อกันว่าใครก็ตามที่เดินข้ามสะพานตอนหลังเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงฝีเท้าจากฝั่งตรงข้ามทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยเรื่องของน้อยเด็กสาวมัธยมปลายที่ต้องกลับบ้านดึกวันหนึ่งเพราะช่วยครูจัดของที่โรงเรียนทางกลับบ้านของเธอมีสองทางวนกลับไกลเกือบเจ็ดกิโลกับทางลัดที่ต้องข้ามสะพานผีผ่านซึ่งใครๆก็เตือนนักเตือนหนาว่าอย่าเดินตอนดึกแต่น้อยเลือกทางลัดเพราะไม่กลัวผีและคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นแค่ความเชื่อเท้าแรกที่ก้าวลงบนสะพานไม้เก่าก็ส่งเสียงลั่นน้อยถอนหายใจพยายามเร่งฝีเท้าให้ข้ามให้เร็วแต่เพียงถึงครึ่งสะพานเสียงฝีเท้าจากอีกฝั่งก็ดังขึ้น กอก กอกกอก ไม่เร็วไม่ช้าแต่มั่นคง น้อยหยุดหายใจเงยหน้ามองก็เห็นเงาดำของหญิงสาวผมยาวในชุดไทยเปียกน้ำเดินตรงมาอย่างช้าๆน้อยหันหลังวิ่งกลับแต่ไม่ทันแล้วเงานั้นมาถึงกลางสะพาน และพูดเพียงคำเดียวขอผ่านเจ้าเห็นข้าแล้วเจ้าอย่าคิดจะกลับเสียงกระซิบเย็นเฉียบผ่านเข้าหูน้อยกรีดร้องและหมดสติเธอถูกพบตอนเช้าตรงกลางสะพานตาลอยเหมือนใจไม่อยู่กับตัว และพูดแต่ประโยคเดียวซ้ำๆสะพานนี้ไม่ได้ข้ามแค่ภพเดียว ความเชื่อจากคนเฒ่าคนแก่บอกไว้ว่าสะพานไม้เก่าไม่ใช่แค่ข้ามลำห้วยแต่มันข้ามระหว่างโลกของคนเป็นกับคนตายใครเดินผิดเวลาอาจได้ข้ามภพโดยไม่ตั้งใจจากนั้นเด็กทั้งกลุ่มหายสาบสูญไปโดยไม่มีร่องรอย